การ เรียกว่าการจัดรูปแบบครับ configuration เนี่ย สามารถ จัดได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ ถ้าเกิดความสูงของช่องมันลดลงนะครับ หรือว่าไอ้มุมของลอนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ ไอ้ความดัน ตกนะครับ ความดันไอ้ pressure drop นะครับ แล้วก็ การถ่ายเทความร้อนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นนะลองไล่ก่อนนะ ถ้าความสูงของช่องมันเพิ่มขึ้นมันลดลงนะครับ หรือว่า มุมของลอนน่ะมันเพิ่มขึ้นนะครับ ความสูงของช่องลดลงนะครับ แล้วก็ ไอตัว ก้างปลาเนี่ยนะครับ เรียกว่ามุมมันชันขึ้นนะครับ เนาะ ก็ pressure drop มันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าการแลกเปลี่ยนความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ การเพิ่มความยาวของ plate เนี่ยนะครับ ก็จะให้ผลที่คล้ายกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราตอนอันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดการออกแบบแล้วล่ะ ว่าพวก plate heat exchanger เนี่ยถ้าเราเล่นกับ ความสูงของช่องนะครับ ไอเขาเรียกไอ้ channel height นี่จริงๆต้องเรียกว่าอะไร ต้องเรียกว่าความกว้างของช่องมากกว่า นะเขาใช้คำว่า height เป็นความสูงเหมือนกับระหว่างสองแผ่นนะมันห่างกันเท่าไหร่อันนี้ก็คือ channel height นะครับ ก็เป็นความกว้างของช่องอะถ้ามันลดลงมันตีบลงนั่นแหละนะครับ หรือว่ามุมของ ไอ้ตัวลอนน่ะมันเพิ่มขึ้นนะ ก็แน่นอนแหละ pressure drop ก็จะลดลง แต่ว่า ไอ้การถ่ายเทความร้อนมันก็จะมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าความกว้างของช่องมันบีบเข้ามาเนาะ แล้วก็การเพิ่มความสูงของ plate นะครับ ความยาวของ plate อ่ะ ก็เป็นการเพิ่ม pressure drop แต่ก็เป็นการเพิ่มการแลกเปลี่ยนความร้อนเหมือนกันนะครับ อ่ะคิดว่าพอจะนึกภาพออกเนาะ